บสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็เตรียมตัวไปเตรียมตัวลอ่มอม่วงไปตลาววด,ด,ลลตตดพี่น้องจะม้วนจะได้ไปหรือบอกคนกระตุ๊กฝาห้องก็หม้วนพี่น้องรำอากาตอนคนตกน๊กมเบิ้งพี่น้องคนล,ลินคนล,ลินเอาแบบทั้งวันเลยล้อจะได้ไปยอยู่บ่ เงินคัวของเขาก็หัวหัวซึมเนาะถ้าฝนตกงิ้งแหงกับั้างในนะก็หัวเนาะในห้องก็หัวเฮ้ยในห้องก็หัวเออหัวผดังฝาห้องก็หัวพี่นนองเป่าเริ่มเอาไปอยู่แล้ว น้ำเริ่มไหลเขาซึมเข้าใีการน้ำท่วมน้ำท่วมแล้วพี่น้องอยู่ปองเราก็เอาอันนี้มาต้งไว้เนาะไหลออกมาจากฝืนฟืนตู้เย็นไดทโทดไว้เนาะไฟกับพี่น้องหัวอยกซีเฮ็ดแนวใดเอา เอาเป่าเอาย่างมาตาบก็เมื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันหัวแห้งหลายบนหัวไหลกับบุหูสแสิเป่งตัวใดก้อนละเฮาก็ได้อันนี้ก็เลอะหัว้าหัตอนที่เฮากำลังรอไปตลาดเนาะพี่น้องกุดีมี้คัตุดุมาส่งน้องหลาน้องลลาดได้สั่งไร ส้มติ้งหัวพี่น้องในเพจในกล่องบุญใหญ่ไรกล่องถระปันมือดีแไรกินเธอเดียวเวิดเลยร้อยสี่สิบบาทรวมทั้งค่าฝากค่าส่งตั่บปุกละสามชิ้นห้าบาทแต่แท้ถ่ายให้ลงบุงใหญ่พี่น้อง สาบาทเนาะบุได้กระปุกใหญ่ดีเนาะกินแค่เดียวเพิเลยสอสามกล่องโอ้รดีได้กระปุกเนาะดุมนูอกินคือแปลกแปแปกแปกวะนี่แป็กุ้งแห้งแค่ sim bận, Cháy. Cháy ừ. Hãy xe, xe bận, hạn nhập chôm he, mùng đấy giọt chơi bòn những

คนที่อันนุ่มไทยที่เคยพาเขาไปตลาดเนาะเพื่อนกะได้กลับบ้านแล้วแล้วกับยกักบันยกักเรื่องรถไปตลาดแห้งพี่น้องตอนนี้กะมีคนที่อยู่ห้งงานเนาะเพื่อนไปก่อนเนาะแล้วเพื่อนกับเฮาโทรหาเพื่อนให,ให้เพื่อนบอกให้วินแถวตลาดทำมาฮับเพื่อนกบับบุหงมาฮับยูสัสเขาก็จะออกไปท่าอยู่ซีแยกอยู่ทางพุนเนาะพี่น้องตกแรงมาพัะเดดออก พอถามโบเแม่นหกสิบบาทจ๊กเลยคนหนึ่ง <Okay. S 2> นคนละหกสิบบาทเออแต่ละขั้นเขาก็เอาค่านะคือก,ก,กันถามแล้วคนละเท่าไร <Yeah. S 2> คนล,ลนะโลนกับเพื่อนเพ,เพิ่มถามไปลเรืองสิมาครับมหน่อตอนนี้วินก็มาแล้วน้องพี่น้องมาถึงแล้วพอดีเลย ມາເປັນນາງຍັງອຸມມາກະເຈົ້າກ หน้ากับกานคนอิดเนาะไปถึงตลาดแล้ว

<laughs> nói cái màu là chẳng thôi chẳng chi hay là thôi. <laughs> nó อ่อดแล้วต้องไเข้ามาทางนี้กินเยอะแยะเลยนี่เวกตัวนี้คะตัวอ้นน่หอมยนะเอาพอดีใส้กางจะได้ ร้อยถึงให้หมดที่เลยจ้าร้อยละก่งละ้อจ้ะร้อยึงให้หมดเลยลูกข้อร่อย้เนี่ยทำไมลูก้ม่้าม่ได้้าม่ั

tr expelled bây giờ là đi <laughs> xe tương xâm hãng nè... cùng มาแป๊บเดียวนักแล้ว้ครั้ดูเสื้อผ้าเสื้อผ้าแล้ ตอนนี้เฮากกลับมาห้องแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือสีหน้าการเฮ็ดกิ่นของเฮ้านาะแต่เฮากลมาเฮ็ดทันกนนนิ้นชินมือนี้พี่น้องจบคลิบแล้วบ๊ายบาย